สวัสดีค่ะ นักเรียนป .4 ที่น่ารักทุกคนนะคะ เนื่องด้วยนะคะเมื่อวานเนี่ยนะคะคุณครูนะคะติดคลิปนะคะตัวอย่างนะคะที่จะให้นักเรียนน่ะอัดเสียงพูดภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะหัวข้อของวันนี้เนี่ยก็คือ fun game นะคะเกมเนี่ยก็คือเกมนะคะทับศัพท์เลยนะคะแล้วก็ fun แปลว่าที่สนุกนะ fun เนี่ยจะมาขยายนะคำว่าเกมนะคะคำขยายในภาษาอังกฤษเนี่ยจะถูกวางไว้ด้านหน้านะคะวางไว้ด้านหน้าของคำนามนะต่อไปตรงนี้นะคะคำนามหลักเนี่ยคือคำว่า word นะคะ words นะมี s ด้วย ตรงนี้แปลว่าคำศัพท์นะคำศัพท์แล้วมีนะ adjective นะคะคำว่า adjective เนี่ยก็คือคำคุณศัพท์นะคะคำคุณศัพท์ถ้านักเรียนฟังไม่เข้าใจนะคะก็คือคำที่นะคะบรรยายลักษณะบอกคุณลักษณะนะคะคำนะที่มาบรรยายลักษณะเนี่ยคือคำว่าใหม่ ใหม่วางหน้าคำนามไหนแสดงว่าเขามาขยายให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคำนามที่ตามมาด้านหลังคำว่าเกมนะคะเขาเนี่ยแนะนำคำศัพท์ให้กับเรานะคะถ้า checker เนี่ยตรงนี้แปลว่าหมากฮอสนะคะถ้า chess นะคะก็จะเป็นหมากรุกนะคะถ้า darts ปาลูกดอกนะคะตรงนี้นะคะคือเกมนะคะบิงโกนะคะต่อไปเรามาดูโดมิโนคำว่า puzzle เนี่ยนะคะเป็นจิ๊กซอว์นะคะเราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะเรียกว่า rock rock เนี่ยก็คือหินนะคะหิน paper ก็คือกระดาษนะคะส่วน scissor เนี่ยก็คือกรรไกรนะคะนี้เนี่ยเขากำลังแนะนำคำศัพท์ที่เกี่ยวกับเกมนะคะเรามาดูเมื่อกี้ครูพูดถึงคำว่า adjective นะคะ adjective เนี่ยแปลว่าคำคุณศัพท์ adjective นะคะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อฟังดีๆนะคะเพื่อมาบอกลักษณะยกตัวอย่างเลยว่าครูปุ้ยเนี่ยนะคะครูปุ้ยเนี่ยเป็นยังไงครูปุ้ยอ้วนว่าครูปุ้ยอ้วนคำว่าอ้วนเนี่ยก็คือ adjective ที่มาบรรยายว่าบอกลักษณะของใครของครูปุ้ยนะคะหรือคำว่าใจดีใจดีครูปุ้ยนะใจดีนะคะคำว่าใจดีเนี่ยก็คือ adjective ที่มาบรรยายลักษณะของครูปุ้ยมีคำในโลกนี้นะคะเยอะแยะมากมายเลยที่ใช้บรรยายลักษณะ มีคำว่าเก่า มีคำว่าใหม่ใช่ไหมที่บอกลักษณะ มีคำว่าบาง มีคำว่าหนัก มีเยอะแยะเลยนะคะ ในที่นี้เนี่ยเขาเลือกเป็นคำที่ใช้บอกความรู้สึกมานะคะมาแนะนำเรานะคะ exciting เนี่ย exciting ดูจากภาพเลยเป็นยังไง น่าตื่นเต้นนะคะ ต่อไป easy เนี่ยนะคะ easy แปลว่าง่ายนะคะ ต่อไป boring boring เนี่ยดูจากหน้าก็รู้นะคะว่าน่าเบื่อนะคะ ต่อไป difficult difficult เนี่ยแปลว่ายากนะคะ อีกครั้งนะคะ exciting น่าตื่นเต้น easy ง่าย boring น่าเบื่อ difficult แปลว่ายากมีเพิ่มเติมนะคำว่า fun นะคะก็คือโอ้ตลกจังเลย หรือว่าสนุกก็ได้นะ conversation นะคะบทสนทนาสองคนเนี่ยคุยกันนะคะคนแรกนะคะถามว่า do you เวลาเราจะแปลเราหาประธานก่อนเสมอนะคะ you แปลว่าเธอ like แปลว่าชอบyou เนี่ย like to play เธอเนี่ยชอบที่จะเล่น chess หมากรุกเนี่ยไหมนะคะไหม เพราะขึ้นต้นด้วย do ประโยคคำถามภาษาอังกฤษประโยคใดก็ตาม ที่ขึ้นต้นด้วยนะคะ do นะคะหรือ does เนี่ยนะคะประโยคคำถามใดก็ตามนะคะถ้าขึ้นต้นด้วย do หรือ does เวลาเราตอบนะคะเวลาเราตอบเนี่ยให้เราตอบว่า yes ถ้าเกิดเราจะตอบรับ ให้เราตอบว่า no ถ้าเราตอบปฏิเสธ เพราะอะไร เพราะว่า do กับ does เนี่ยใช้กรณีที่เขาถามว่าใช่กับไม่ใช่ เขาไม่ได้ถามขอข้อมูล ถ้าถามขอข้อมูลเนี่ยนะคะ ก็จะใช้ WH หรือ how อย่างเช่น what where when why นะคะ how old how much how often พวกนั้นคำเหล่านั้นที่คุณครูพูดไปเนี่ย ตรงนั้นถามขอข้อมูล เราจะต้องตอบเป็นประธานกริยานะคะ และส่วนอื่นๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่ประโยคคำถามขึ้นต้นด้วย do ด้วย does เนี่ยนะคะ นักเรียนนะคะจำไว้เลยว่า ถ้าเราจะตอบรับเราตอบว่า yes เสร็จแล้วถาม you ตอบ I พอ yes เสร็จแล้วต่อด้วย I แล้วนะคะคำที่สามไม่ต้องคิดเลยคำที่สามเนี่ยขึ้นอยู่กับ เขาใช้คำแรก เขาใช้คำว่าอะไร ถ้าคำแรกเขาใช้ do นะคะ คำแรกเนี่ยเขาใช้ do พอเวลาเราพูดตอบ เราเอา do ของเขานั่นแหละมาตอบ ถามด้วย do ตอบด้วย do เพียงแต่อะไรคะ เปลี่ยนจาก you เป็น I นะคะ เพราะเราพูดถึงตัวเรา เราก็ต้องแทนตัวเองว่า I นะคะ ถ้าสมมุติว่าประโยคนี้เนี่ยนะคะเขาถามด้วย does เดี๋ยวนักเรียนอาจจะได้เจอนะในสไลด์ด้านล่างเนี่ย ถ้าเขาถามด้วย does เมื่อไหร่นะคะ เวลาเราตอบ ถ้าตอบรับนะ เราจะตอบว่า yes I do ได้ไหม ไม่ได้ เราจะตอบว่า yes นะคะแต่ถ้า does เนี่ยประธานจะไม่ใช่ you กับ I แล้วจะเป็น yes นะคะ he หรือ she หรือ it แล้วก็ does นะคะ คือถ้าคำถามเนี่ยใช้ does เวลาตอบเราก็ตอบด้วย does นะคะ ดูที่คำแรกเขาใช้อะไร เราเอาคำแรกของเขามาเป็นคำที่สาม ตรงนี้เราเจอนะในกรณีที่ตอบรับ ถ้าตอบปฏิเสธนะคะ ถ้าตอบปฏิเสธเดี๋ยวครูจะสมมุตินะคะ เราจะใช้คำว่า no แล้วก็แทนตัวเองว่า I นะคะ แล้วเอาคำแรกมาก็คือคำว่า do หยุดแค่นี้ไม่ได้นะคะ เราต้องมีคำว่า not ด้วยในกรณีที่ตอบว่าไม่ ต้องมีคำว่า not ถ้าตอบว่า no เนี่ยนะคะ ถ้าข้างหน้าเป็น no ปิดท้ายด้วย not เราจะหยุดแค่ดูไม่ได้ ถ้าหยุดแค่ดูเนี่ย มันจะเกิดความขัดแย้งกัน คือข้างหน้าปฏิเสธ แต่ข้างหลังเนี่ยตอบรับ ข้างหน้าตอบปฏิเสธ ด้านหลังต้องมี not คือบอกว่าไม่ด้วย ข้างหลังก็ต้องเป็นปฏิเสธด้วย ให้เป็นไปในทางเดียวกันนะคะต่อไปเรามาดูด้านล่างนะคะ ตรงนี้เนี่ยแปลว่าเธอเนี่ยชอบที่จะเล่นหมากรุกไหม คนนี้บอกว่า yes I do นะ บอกว่าเออใช่ ฉันชอบนะคะ Why ตรงนี้เนี่ยที่ครูพูดถึง WH เมื่อกี้ ถ้าขึ้นต้นด้วย WH เมื่อไหร่คำถามใดก็ตามที่ขึ้นต้นด้วย WH เนี่ยแสดงว่าคำถามนั้นเนี่ยขอข้อมูล เราจะตอบ yes ตอบ no ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วนะคะ เราจะต้องตอบแบบให้ข้อมูล จะต้องมีประธานนำมา มีคำกริยานะคะอ่ะ Why do you like it นะคะ Why do you like it นะคะทำไมนะแปลทำไมนะคะเธอชอบมัน มันในที่นี้นะคะ มันในที่นี้เนี่ยเป็นสรรพนามนะคะ ที่ใช้แทนอะไร แทน chess แทนหมากรุกเพราะว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะพูดนะคะถึงคำนามในครั้งแรกครั้งเดียว ครั้งเดียวเลย เขาพูดเรื่องหมากรุกกันอยู่ พูดหมากรุกไปแล้ว ครั้งแรกแล้ว พอครั้งที่สองจะพูดเกี่ยวกับหมากรุกอีกเนี่ย เขาจะไม่ใช้นะคำว่า chess อีก เขาจะใช้สรรพนามแทนที่นะคะแทนที่ chess ทันที อันนี้เนี่ยเป็นกฎที่บังคับเลยนะคะ เป็นธรรมเนียมปฏิบัติเลยนะคะ จะไม่ใช้คำนามคำเดิมในครั้งที่สองแล้วก็ครั้งถัดๆไปนะคะ ครั้งที่สองและครั้งถัดๆไปเนี่ยจะใช้สรรพนามมาแทนเลยนะคะ ต่อไปตรงนี้ผู้หญิงคนนี้ให้เหตุผลคำว่า why เนี่ยแปลว่าทำไมพอแปลว่าทำไมเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าเพราะว่า เพราะว่าอย่างนั้น เพราะว่าอย่างนี้ ที่ชอบเนี่ยเพราะว่าอ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปถึงเพราะว่าเราต้องมีประธานมีกริยาก่อน ก็คือตอบแบบทวนคำถาม ถาม you ตอบ I เวลาเขาถามอะไรฟังดีๆ หูเนี่ยฟังดีๆปุ๊บถาม you คำตอบเตรียมไว้เลย I ในประโยคเขาใช้คำว่า like เป็นกริยาเราก็ต้องใช้คำว่า like เพื่อตอบแบบทวนคำถาม แล้วยังตอบในเรื่องเดียวกันอยู่ ไม่ใช่เขาถามเรื่องชอบ เราไปตอบเรื่องกิน เราไปตอบว่า eat ไม่ได้ ไม่ได้เลย นั่นคือตอบหรือคุยกันคนละเรื่องแล้ว ตรงนี้นะคะ you นะคะถาม you ตอบ I like นะคะถามด้วย like ตอบด้วย like เสร็จแล้ว it นะคะ it เนี่ยเราก็ดึงลงมา I like it นะคะฉันชอบมัน because ตรงนี้จำให้ดีนะคะ พอนักเรียนเรียนสูงสูงขึ้นไปเนี่ยนะคะ นักเรียนจะได้ใช้แล้วก็เจอนะคะบ่อยมาก because นะคะเราเนี่ยนะคะถามว่าทำไมเราต้องรู้คำว่า because เพราะว่านะคะในเหตุการณ์จริง เราพูดถึงภาษาไทยก็ได้นะคะ ภาษาไทยเนี่ยนะคะเวลาครูถามเหตุผลนักเรียนนะ นักเรียนก็จะใช้คำว่าเพราะว่านะคะ ก็คือในสถานการณ์จริงในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เรามีโอกาสที่จะได้ใช้คำว่าเพราะว่า เขาจึงนำมาสอน แล้วนักเรียนจะต้องอัดคลิปนะ นักเรียนจะต้องอัดคลิปนะ ตอบว่า I like it because it is แล้วก็เติม adjective ข้างหลัง is ตรงนี้นะ เป็นตำแหน่งของคำ adjective หรือว่าคำคุณศัพท์ ย่อด้วย adj คำคุณศัพท์เนี่ยก็คือคำที่บอกความรู้สึก ความรู้สึกของใครล่ะ คนนี้พูดก็เป็นความรู้สึกของผู้หญิงคนนี้ ถ้าเราพูดก็เป็นความรู้สึกของเรา นะคะ I like it because it is fun fun แปลว่าสนุกนะคะเดี๋ยวเราจะดูสไลด์ให้หมดนะคะ แล้วดูใบงานด้วย Do you like to play นะคะ like to play นะคะ ชอบที่จะเล่น เราแปล you ก่อน เธอชอบที่จะเล่นบิงโกไหมนะคะไหมเพราะขึ้นต้นด้วย do แปลเลยด้านหลังท้ายประโยคแปลว่าไหมนะคะผู้หญิงคนนี้เป็นยังไงตอบ no ไม่ I don't I don't no I don't don't เนี่ยมันมาจากคำว่าอะไร มาจากสองคำ ก็คือ do กับ not นะคะ do กับ not เหมือนที่คุณครูสอนไปเมื่อกี้ do มาจากไหน do มาจากคำแรกของคำถาม แล้ว not มาจากไหน not ต้องมาเพราะข้างหน้าตอบ no เดี๋ยวนักเรียนจะได้เจออีกนะคะ Why not ทำไมไม่ชอบล่ะ ทำไมไม่ถึงไม่ชอบ เขาก็ให้เหตุผลนะคะ I พอไม่ชอบใช่ไหมคะ เราจะบอกว่า I like it ไม่ได้ เราต้องเพิ่มคำว่า don't ที่แปลว่าไม่เข้ามา เพื่อบอกปฏิเสธ บอกปฏิเสธว่าฉันเนี่ยไม่ชอบนะ ฉันไม่ชอบมัน because จำให้ได้เลย เพราะเดี๋ยวเราต้องพูด because เพราะว่า is it boring เพราะว่ามันน่าเบื่อ บิงโกเนี่ยมันน่าเบื่อนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวจะไปเร็วแล้วนะ โอเค what ถามด้วย what แสดงว่าขอข้อมูลนะคะ What do you like to play นะคะเธอชอบที่จะเล่นอะไร I like to play domino ฉันชอบที่จะเล่นโดมิโนนะคะ เดี๋ยวนักเรียนดูนะคะ มันจะเป็นเซตของคำอยู่ตรงนี้ประธานนะคะ แล้ว like เนี่ยนะคะกริยา ส่วน to play เนี่ยก็คือบอกจุดประสงค์ ฉันชอบ แล้วก็ to แปลว่าที่จะ ชอบที่จะทำอะไร ชอบที่จะเล่น เล่นอะไรคำว่าเล่นเนี่ยมันจะต้องมีคำมารับ เพราะว่าบอกว่าฉันชอบเล่น คือมันยังความหมายมันยังไม่สมบูรณ์ เราก็ต้องมีคำมารับ เล่นอะไร เล่นโดมิโน Why do you like it นะถามว่า why อีกแล้วทำไม ทำไม I like it because it is exciting. Is it exciting? ฉันเนี่ยชอบมันเพราะว่ามันน่าตื่นเต้นนะคะ Ask ask ตรงนี้แปลว่าถาม ถามใคร your friend friend ตรงนี้แปลว่าเพื่อน your มาขยายเพื่อน ถามเพื่อนของเธอ แต่คุณครูจะถามเองแล้วให้ลูกตอบนะคะ ต่อไป do you you เธอนะคะ like เธอชอบที่จะเล่นนะคะแล้วก็ใส่นะคะเกมตรงนี้ชื่อเกม ใส่ชื่อเกมเข้าไป Do you like to play darts ปาลูกดอก หรืออื่นๆได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ตอบเนี่ยเราก็ต้องตอบ เวลาเราจะตอบเนี่ยนะคะ เราต้องคิดก่อน ไม่ใช่ว่าเราเห็นเพื่อนตอบ yes เราตอบ yes ไม่ใช่ เขาถาม you คือถามตัวเรา ฉะนั้นเราต้องบอกความรู้สึกของเราไปเลย ว่าที่มีต่อนะเกมชนิดนี้เนี่ยเป็นยังไงเราชอบหรือเราไม่ชอบ ถ้าเราคิดแล้วเราไม่ชอบ เราก็ไม่ต้องตอบ yes I do เราตอบ no I don't หรือ no I do not นะแต่ว่าถ้า no I don't เนี่ยจะสะดวกนะมากกว่านะคะคือรวบเลยระหว่าง do not เหลือเป็น don't นะคะทีนี้เรามาดู why do you like it นะ I like it because it นะคะเพราะว่าฉันชอบมันเพราะว่ามันเป็นยังไงตรงนี้เหมือนเดิมนะ เรามาดูเขาบอกว่า let's เนี่ยเป็นการชักชวนชักชวนให้มาทำอะไรนะคะ practice ก็คือมาฝึก มาฝึกกันเขาบอกว่า let's เชิญชวนอีกแล้วนะคะ เชิญชวนแล้วต่อด้วยคำกริยาที่อยู่ในรูปของกริยา infinitive คำกริยา infinitive คุณครูจะพูดบ่อยๆนะ ให้นักเรียนจำได้นะคำกริยา infinitive คือคำกริยาที่ไม่มีอะไรมาเติมท้ายเขาเลย ไม่มี s มาต่อท้าย ไม่มี ed มาต่อท้าย ไม่มี ing มาต่อท้ายนะคะ เป็นกริยาดั้งเดิมต้นแบบมาเลยนะคะ ไม่ถูกเติมตัวอักษรใดๆต่อท้ายเลยนะคะLet's check นะคะเรามาตรวจนะคะ the answer ก็คือคำตอบนะคะ Wrap up ตรงนี้นักเรียนจำเลยนะคะ wrap up แปลว่าสรุปทบทวนนะคะ chess เนี่ยนะคะหมากรุกต่อไป darts นะคะปาลูกดอก แล้วก็ bingo นะก็คือเกม bingo puzzle นะคะก็คือจิ๊กซอว์ต่อไปโดมิโนนะคะก็คือโดมิโนนะทับศัพท์ไปเลย Conversation ตรงนี้บทสนทนา แนะนำอีกคำหนึ่งคำว่า easy แปลว่าง่ายนะคะ กรณีที่เราต้องการบอกความรู้สึกของเราว่ามันง่ายนะคะ Easy, it is easy มันง่าย ถ้าเราจะบอกว่ามันยาก is it difficult ตรงนี้นะคะ ดูให้ดีนะคะถ้านักเรียนต้องการบอกว่า ฉันเนี่ยไม่นะคะ ไม่ชอบมัน I don't like it เพราะว่า because it's difficult เพราะมันยาก ดู darts darts เนี่ยคือปาลูกดอก exciting นะคะแปลว่าน่าสนใจนะ I like it ฉันชอบมัน because เพราะว่า it's exciting นะคะตรงนี้เราจะไม่อ่านว่า it is นะเราจะไม่อ่านว่า it is เพราะว่าตรงนี้เขารวบแล้วนะคะเขารวบแล้วให้เหลือหนึ่งคำ เราจะออกเสียงว่ามีเถแล้วก็ s นะ it's นะคะตรงนี้ see you เนี่ยแปลว่าแล้วเจอกันนะคะคำว่า next เนี่ยมาขยาย time นะคะ time เนี่ยก็คือเวลาก็คือคราวหน้าnext เนี่ยแปลว่าถัดไปนะเจอกันครั้งหน้านะคะ เรามาดูใบงานนะคะ คุณครูไม่ให้นักเรียนทำนะคะใบงานเนี่ย แต่นะคะคุณครูเนี่ยจะ assign assign แปลว่ามอบหมายงานนะคะมอบหมายงานให้นักเรียนนะคะพูดตอบประโยคภาษาอังกฤษนะคะ ง่ายๆนะคะ แต่เดี๋ยวครูจะนะคะอธิบายคำศัพท์ในใบงานนิดหนึ่งนะคะinstruction เราเจอบ่อยแล้วนะคะลูกๆจำได้แล้วอย่างแน่นอนเลยนะคะ แปลว่าคำชี้แจงตรงนี้ ส่วนคำว่า look at นะคะ ตรงนี้แปลว่า มองดูที่นะคะ the picture ก็คือรูปภาพตัวนี้นะคะ and แปลว่าและนะคะ complete the conversation นะคะconversation มี s ด้วย เพราะว่ามี 2 ขึ้นไปนะคะ conversation ก็คือบทสนทนานะคะ complete ก็คือเติมให้สมบูรณ์นะ Do you like to นะคะ ตรงนี้ก็ใส่เกมเข้าไป แล้วเพื่อนก็จะตอบนะคะว่า ตรงนี้เนี่ยต้องบังคับต้องตอบ yes เพราะว่ามันไม่มี not เห็นไหมคะเราสังเกตได้เลย ตรงนี้เนี่ยเราจะเลือก yes ได้อย่างเดียว เพราะไม่มี not ข้างหลังเห็นไหมคะต่อไป why do you like ตรงนี้ก็ใส่ like it นะคะ Why do you like it นะคะ because it is นะคะ เขาจะตัดประโยคข้างหน้าไปนะ ที่บอกว่า I like it because นะเขาตัดคำว่า I กับ like แล้วก็ it เนี่ยเขาตัดทิ้ง แล้วก็เขามาขึ้นต้นว่า because it นะคะแล้วก็ต่อด้วยความรู้สึก ภาพนี้นะคะ อ๋อ คือเขาเนี่ยให้ดูตามรูปหน้า ตรงนี้เห็นไหมคะ รูปหน้ายิ้มเนี่ยคือชอบ แต่ตรงนี้หน้าบูด หน้าบูดตรงนี้ก็คือไม่ชอบนะคะ แล้วเราก็เห็นนะคะตัว n apostrophe t ตรงนี้เนี่ยเป็นนะคะตัวย่อคำย่อของคำเต็มก็คือ not not แปลว่าไม่ n apostrophe t เป็นตัวย่อของ not นะคะไม่ว่าจะตัวย่อหรือตัวเต็มแปลว่าไม่เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ do you like to นะคะ play นะเราต้องใส่ play ด้วยตรงนี้ play ก่อนนะคะ แล้วตรงนี้ก็ใส่โดมิโนตามภาพ เราก็ตอบว่า no ตามรูปหน้านะคะ Why not because it's it เราก็ใส่ความรู้สึกทำไมล่ะทำไมไม่ชอบ อาจจะใส่ boring หรืออาจจะอะไรที่เป็นความรู้สึก เป็นความหมายเชิงลบนะคะ ต่อไป What do you like to play นะคะ เธอเนี่ยนะคะชอบที่จะเล่นอะไร I like to ตรงนี้ใส่ play แล้วก็ใส่เกม คุณครูเนี่ยจะให้นักเรียนพูดนะคะในข้อนี้แหละ ในข้อนี้แหละ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ นักเรียนพูดทักทายก่อนนะคะพูดทักทายหนึ่งเลยนะคะเราจะทักทายว่า hi hi ก็ได้ หรือ hello ก็ได้นะคะหรือ good morning นะคะ Good morning ตรงนี้ทักทาย พอทักทายเสร็จแล้ว อันที่สองเราแนะนำตัวเอง แนะนำตัวเองนะคะ เราบอกว่ายังไง บอกว่า I am หรือเราจะรวบให้เหลือคำเดียว apostrophe m เป็น am แล้วต่อด้วยชื่อเราเลยนะคะam อะไร am ปุ้ย ตรงนี้คือแนะนำชื่อ หรือใครไม่ชอบแบบนี้ใครไม่ชอบแบบนี้ก็เป็น my name is นะคะ My name is แล้วก็ใส่ชื่อตรงนี้นะคะ ต่อไปเสร็จแล้วประโยคที่ 3 ให้นักเรียนพูดว่านี่คือประโยคที่ 3 นะคะ I like to play แล้วให้นักเรียนนะคะใส่นะคะเกมนะคะเกมอะไรนะคะ จากในสไลด์นี้ก็ได้นะที่คุณครูแนะนำไปนะคะหรือนักเรียนจะไปค้นหานะคะ ไปค้นหาที่นอกเหนือนะคะจากที่ครูนำเสนอไปก็ได้นะคะนักเรียนใส่เข้าไปแล้วนะคะแล้วมาต่ออันที่ 4 ตรงนี้ มาต่อว่า because it is ตรงนี้เราบอกว่าเราชอบใช่ไหมคะ ตรงหลัง is เนี่ยต้องเป็นความหมายเชิงบวก เพราะเราชอบเนี่ยนะคะ เราก็ต้องบอก because it is fun เพราะมันสนุก หรือว่าเพราะมันน่าตื่นเต้นคือ exciting นะคะหรือเพราะมันอะไรที่เป็นความหมายเชิงบวกนะคะ หรือว่า easy นะคะง่ายเสร็จแล้วพอนักเรียนพูดอันที่ 4 เสร็จแล้ว ต่อไปอันที่ 5 อันที่ 5 เนี่ยนักเรียนก็บอกว่าอะไรคะ Bye for now ลาก่อนนะ Bye for now.